สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
พบกับผมพานไก่ครับในช่องไก่คนหากิน วันนี้เรามีภารกิจอีกแล้วครับ นี่น้ำมันก็อาจจะ เอาต่อครับต่อบ้านเจ้าของบ้านเขาให้มาเอาให้ครับวันนี้
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูรังต่อเลย
โอ้เจ้าของบ้านคอตกแล้วพี่น้องเลย
พอพับแล้วครับ
ไม่กล้าสู้หน้ากล้องแล้ว
โอเคพี่ตาย ผมไม่กล้า
โดนไปเยอะวันนี้
วันนี้ได้โดนหลาย
พอพอพอ มา ใส่ดิ
ครับก
โอเคเดี๋ยวเราดูกัน
็ ใช่ต่อหลังนี่มันก็ อยู่ก็เขาเรียกว่าอะไรแล้วก็ครัวนี่พี่
ใช่
หลังครัวเนาะ
มันสร้างมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
ครับตั้งแต่เท่านี้
ใช่ตั้งแต่โอ้ย
มันไม่ใช่ต่อ
พันไก่มา
ลูกปิงปอง
ที่
พันไก่บอกไม่ใช่
มันไม่ใช่ต่อ
พันไก่บอกไม่ใช่ต่อ เมทุกวันนี้มันเป็นโอ้ไม่โคตรต่อเลย
<laughs>
ผมไม่รู้จะพูดยังไง
ปล่อยพันไก่ก็มีแผนพี่เขารู้จนแล้วว่าเป็นต่อแต่เขาหลอกให้มัน
เขาเลี้ยงไว้กินไง
ก็เรียกไปกินไงพี่
โอ้
<laughs> ไม่งั้นถ้าบอกว่าเป็นต่อพี่ก็ต้องสั่งให้พวกผมทำลายมันตั้งแต่ตอนนั้นเห็นไหมล่ะตั้งแต่ตอนนั้นเท่านี้ตัวลูกปิงปอง
ไม่พี่ก็เข้าใจว่า มันคงไม่ทำร้ายเรา
แต่ทุกวันนี้มันบินชนหัวเราเลย
มัน
ทอดไข่อยู่บินชนหัวเลย
ไม่มันดินตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
<laughs>
เราอย่าไปกลัวมัน
นี่แหละครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าต้องมาจัดการนะผม
ไอ้เหี้ยไม่กลัวได้ไงเรา
เอาพี่
อุ้ยเมียมัน
พี่เคงบอกว่ากลับมาดึกๆจะไปไหนมาเด้อพี่น้องไม่ต้องคิดนะไม่ต้องสนใจแต่ว่าไปไหนมากลับมาดึกๆมาทอดไข่กินนี่ต่อบินชนหัวนี่
ครับผม
<laughs> โอเคครับเตรียมวางยาสลบแป๊บหนึ่งนะครับผมครับ
เต็มที่เลย
เดี๋ยวไปดูต่อกันครับ
มันเป็นเจ้าของบ้านเลยอ่ะ จากเราเป็นเจ้าของบ้าน
อ๋อตอนนี้เรากำลังจะยึด
แล้ว มันเป็นเจ้าของบ้านเราเลย
เราจะยึดอำนาจมันคืน ยึดอำนาจ
สู้ๆ
ยึดอำนาจ
บอกใครพี่
บอกตัวเอง
เอ้ายกให้เลย
ไม่เอา
ไปพร้อมแล้วลุยครับผมเดี๋ยวไปดูรังต่อกัน นี่ครับรังต่อครับพี่น้องมันอยู่ก็อะไรเนี่ย
โอ้ยตัวหนึ่ง
ก็เสาบ้านนี่นะ
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งพี่
ข้างนอกเหรอ
ทั้งหมวกตัวหนึ่ง
โอ้เอาอันนั้นฉีดใส่มันเลยโอเค
มันมี รูออกหรือเปล่าวะไม่รู้หรอกเนี่ย
ไม่น่ามีแต่มันเริ่มได้ยินเสียงเราหรือเปล่ามันเริ่มบุบบับบุบบับ
มีรูเดียว
หนารูเต็มเลย
พอมัน
มันหลุดตัวไหม
ก็น่าจะรู้นะ
โอ้อ่อมปากรูเลยครับ
นี่เมื่อก่อนพี่เก่งไก่ขอไฟหน่อย เมื่อก่อนพี่เก่งทอดไข่อยู่ตรงนี้ครับ ก็ยังว่าแล้วมันเชิงไกลมันเนาะไกลมาก
นี่ครับแหล่งอาหาร
แรงอะ
แรงหางต่อ
เป็นครัวถือว่าเป็นครัวเนาะ
ครัวคน
โอ้ตรงนี้ก็จะมืดนิดนึงเพราะว่าไม่กล้าเปิดไฟครับจริงๆบนเพดานก็จะมีไฟอยู่ แต่ไม่กล้าเปิดครับเพราะว่าถ้าเปิดมันก็นะมันก็เห็นเราเอาละครับลุยเลยพันไก่ครับผม
หายแล้วเขาไปแล้ว ว่าไฟลบดา
ไปแล้วพี่น้อยอู้พี่น้องเอาแล้วอุ้ยเอาแล้วไหนเห็นไหมมันก็ไม่เห็นมีอะไรตื่นเต้นไปได้เนาะพานไก่เนาะ
เดี๋ยวไปตื่นเต้นน้อง
ไอ้ไหม
ทางนู้นรีบรีบเร็วเร็วรีบทางนู้นเลย
มา เร็ว
ทางซ้าย
โต๊ะอีก
เออ
บอลโต๊ะ
มึงก็ขี่ยาวๆตรงไหนหามัน
มันก็มีสำนันเนาะพี่เดี๋ยวไปเมื่อไหร่
โอเคแค่นั้นแหละทีเหลือก็สเปรย์เขาเรียกอะไรเนี่ย
เออมาเลย
น้ำมันมาน้ำมันมา
ผ่านสำลีไม่แน่ใจว่ามันแน่นไหมทางเนี้ยทาง นั่นเสียงหึงละ
ปิดปิดปิดเอา
ปิดไฟ
ปิดไฟปิดไฟ
ปิดไฟ
ปิดไฟ
ไม่มันก็มันตันหมดเหรอ
ไฟปิดยัง
เฮ้ยออกมาแล้วเอาเจ้าเอ้ยไหนปิดไงปิด
เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรวะ
เหมือนเมารถเลยว่ะ
ปานไก่ขึ้นไปฉีดซ้ำตัวที่โอ้บิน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 
โอ้ โอ้ยโอ้ยเก่า
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
บินใส่นี่ โอ้นั่นไม่มาถึงนี่นะนี่เกือบไปแล้วพันไก่ไอ้นี่โอ้ย
โอ้เดี๋ยวมันอีก
เออจริงด้วย โอ้ยตาลาย
พี่เอาตีนเขี่ยดู
อีกแป๊บนึงครับผม
เอาเปิดไฟแหละ
นี่บนหัวนี่
ไม่ต้อง
บนหัวนี่
เฮ้ย
บนหัวนี่เรา
โอ้เต็มเลย ปิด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 
ไม่ต้องปิด
ปิดทางหลังไม่พ้นล่ะทางหลังไม่พ้น
มีหรือไม่มี
มี
ไม่มีแมงกะบี้บ้า
ไหน
แมงกะบี้
เข้า
ไอ้พอ
เอาไฟแล้วครับไฟแล้ว
ร้อน
เอาไฟแล้ว
สองมันเล่นไฟเลยที่นี่
เหรียญไฟมันเหรียญไง
โอเคครับผมใช้แผนเปิดไฟครับแต่เหลืออยู่สองตัวแล้วมั้งเนาะแต่ยังจัดการไม่ได้ โอเค
ไม่ถึง
เหลืออยู่สองตัวเจ้าปัญหากับผมกับ
มันรุนกันทึกกัน
มาเถอะมาเลย
หวาน
เฮ้ยนู่นตัวนั้นคนนี้นะพี่นู่นตัวนู้นครับ
ไม่กวาดตี
มีกวนไหม
พอจนละ
โอเคโอเค
พอเครื่องสบายสิพัง
ไม่โดน เอ้ยโดนว่ะ
แต่มันก็แล้วมันไม่ตกนะ
ตกละ
นี่เลยนี่ดี
หมดน้ำมันหมด
นี่ดี
เอาไว้ฉุกเฉินไว้ฉุกเฉิน
โอ้ยแต่ลังมันหมดแล้วเหลือสองตัวนี่แหละ
ลังสลบหมดละ อ๋อวิชาแบดมินตัน
ไปอีกแล้วเอ้ย เปิดไฟบ้านของเราตีด้วย
กระโดดตบ
เพิ่งเปลี่ยนหลอดอันนี้ใหม่
มันจะมาแล้ว
เอาตัวนั่นน่ะเห็นไหม
ตรงไหน
เห็นไหมน่ะ
นี่นะนี่นะ
ทำไมไม่ตีเหรอ
มันตกมันมองไม่เห็นเลย
มันบินกลับรังแล้ว
นั่นมันไม่บอกมึงมาแล้ว
หลอดไฟเขา
โอ้ยมันอ่อน เอาละเอาละบินตะปัดมาข้างหลังนี่เลยเนี่ย
เอาแล้ว
เอาอะไร
เขาทามึงหรือวะ
เขาตากรรมการครับ
ไปไหนลอยตัวหนึ่ง
เขาลัง
อยู่ข้างหลัง
นี่ถึงขั้นกลับรังเลยนี่สู้ไม่ไหว เฮ้ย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  เฮ้ยเอาละเอาละเอาละแบดมินตันพิษ
นี่นี่กันนี่นี่เห็นไหมนี่กระเป๋านี่
เฮ้ย ไหน
โอ้โอ้
เรียบร้อย
จบไหม
เก็บเก็บ
เก็บเลย
ทืบกระทืบกระทืบ
เก็บ
อ๋อ
โอเค ในรังก็เงียบหมดแล้วครับที่นี่ แม่นไหมเนาะเดี๋ยวดูรอบๆนะครับ โอ้ยอุ้ยนี่เราตัวนึงใช่ไหมนี่นะ ใช่ไหมนี่ อุ้ยแมงสาบ แมงสาบ
นี่กำลังยิงกับมือ
โอ้โห โอ้มันเงียบมาแล้วครับเรียบร้อยมาแล้ว นี่โอ้ตายเลยมันน่ะ
บอส กุ๊กกี้ มีใครอยู่ไหม
หายเย็นแล้ว
เหม็นไหมเนาะนี่เนาะ เอาละครับถือว่าเรียบร้อยครับผมที่เหลือก็เดี๋ยวควักลังออกมาครับผมครับ
เรื่อง
มันใหญ่มันอ่อนดีเนาะ โอ้เป็นผมหัวเวียนหนาเนี่ยได้ยิน
ตายมึงตายแท้มึง
ได้กินน้ำมันนี่
เจอกระถากู
<laughs> เจอ
นี่ไม่เห็น
ยาสลบเวอร์ชัน2ใช่ไหม <laughs> โอ้ย
มาเขาแย่
ยังมันตายกูครับ
ลองได้ง่ายๆดิ
เอาครับเดี๋ยวรอมันสลบแป๊บหนึ่งเนาะ เงียบเหมือนแล้วครับแต่เสียงพันไก่ว่ามันยังตายอยู่
ลองเปิดดูไหม
ง่ายเดี๋ยวเพิ่ง
เอาเลยแล้วแต่ท่านครับ
เสียงนี่อยู่บนนี้
แล้วแต่พี่จับพี่ผมมันก็ไม่ได้จับวันไหนพี่เลยเออ
มันคือข้างบนนู่น ว้านี่กูเห็นมันเร็ว เนี่ยมันจ่องรอเลยนี่บอกว่าจะ
จะเอ้ย อะไรเมื่อกี้นึกว่าบินเขาใส่ ที่ไหนได้มันล่วงมาใส่
อะไร
ตื่นมันเลยอ่ะ
ตื่นเลย
ไม่ทำน้ำเลย
ปาดแล้วนะครับปาดแล้วครับ
ไก่ผักไก่ผัก
มาเรามาดูกันว่า ผึ่งมันไม่ใช่แตนต่อโอ้ย ไปมากเลยนี่โอ้ นักแล้ว
มองน้ำมัน
จึง มีอาการเซครับวันนี้
โอ้โหเมียยังไหล
ถอดกินได้ไหม
โอ้
ตรงนี้
เอาไปขวดได้ไหม
ตรงนี้ดูดิ
ทำไม่เซนี่ไม่กล้าครับ
โอ้แต่
ต้องเซก่อน นี่เมิดแล้วครับ
บางตัวก็ยังบินอยู่นะโอ้มันไม่ตายหรอกพี่มันสลบเลย
มันสลบโอ้ย อาจจะ โอ
ปวดไม่ต้องรีบ
้โอ้ โอ้ นี่ครับพี่น้อง
เอาเถอะ
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมนั่นกันครับ
นี่ครับพานก่อนพานปอนจะจัดการเรื่อง
มีจอมมีแม่อยู่ข้างบนไหมเนี่ย
แม่ที่ตกลงมาครับ
มีสามเม
เราจะกวาดใส่ถุงกับพี่น้องแล้วก็เอาไปปล่อยนะครับ
ปล่อยปลาฉาก
ตัวไหนมันตายก็ตายไปตัวไหนไม่ตายก็ให้มันอยู่ต่อไปครับผม
เราเชิงอนุรักษ์ครับ
ก็ใช่ครับอนุรักษ์เท่าที่ทำได้ครับผมครับอันนี้กรณีมันอยู่กับบ้านคนนะแต่ถ้าอยู่ในป่านี่เราจะไม่ให้มันตายเลยครับ
ครับพี่น้องเดี๋ยวพามาดู
ตัวหนอน
ต้นหนอนครับ
ตัวอ่อนตัวอ่อนเนาะ
นี่ครับ โอ้ได้อยู่กับจัก3ชั้น แต่ชั้น4ชั้น5นี่ มันยังไม่ใส่หนอนครับพี่น้อง
โอ้นี่
เจ้าของบ้านเขาเห็นก่อน
โอ้
พอได้กินอยู่ไง
แต่ว่าชั้น4ก็พอได้ครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับพี่น้อง ปาดแล้วนะครับปาดแล้วโอ้ 3 4ชั้นนี้
มีด้วยด้วย เห็นไหม
แตกมั้ย
ว้าวว้าวว้าว
รู้เลยแหละว้าวได้กินตัวต่อกันอีกแล้วครับผม
โอ้
นี่
เยอะ
ข้างล่างรอรับด้วยนะครับ
โอ้
เฮ้ยโอ้ย
สัตว์เอ้ย
ผึ่งกระโต๊กกระตอกระโต๊กอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ไม่เป็นไรหรอกโอ้
แม่งเอ้ย
ยหมุนไอ้เงี้ย
นี่มีหุ่นทำไม
โอ้ย เอาไม่เป็นไรมาก
โอ้เละมันเลย
คู่ไหนมันเงี้ยเอ้ยได้มือกูแล้ว
คิดว่า
เก็บมาเลยบอล
เดี๋ยว
โอ
สมชายามั้น
ยสมฉายาจริงๆ
โอ้เอาอีกบิสาดเลย
มึงนั่งดีๆ
เดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อนพี่
ใส่ถาด
ไก่พึ่งตก
นั่นน่ะ เมะจับเลยจิกี้นี่
มันนี่ไก่ต่อตก
ไก่ต่อหาย
ต่อโต๊ะ
<laughs> เขาเก็บแป๊บนึงกับ ทัดกันต่อครับพี่น้องหลังจากตกไปชั้นหนึ่ง
เสียวเสียว
โอ้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เขาขึ้นมาอยู่เขาประคองไห้โอ้ยจะกลัวทำไมเนาะไม่ซื้อมาตั้ง3,000
<laughs> บันได
เออ
เออ
เอาอย่าตกเด้อชั้นนี้เด้อเอาดีๆเด้อ
เราไม่มีโฆษณาให้นะครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้ทำไมมันตกเอาหาภาพมาดู
โอ้มือใหม่ มันอ่อน
เรื่องว่ามาได้ไม่ได้มีอะไร
มือใหม่มันอ่อนเนาะ
กินเลย
มันติดกับผนังเลยเหรอ
ใช่แล้วนั่นแหละมันถึง ร่วงไง
เอาดีๆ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 ว้าวโอเคไม่ร่วงใช่ไหม ชั้นนี้ขอโชว์หน่อยครับ นี่ครับผมสวยๆโอ้โห
ไม่ในยองก็ใช่
มาส่งมาเลย
ที่ขาเลยดินี่
มีเมียไหมมีเมียไหม
โอ้ย
ไม่มีใช่ไหม นี่ครับพี่โน่ว้าว
เมียเต็มเลยแล้ว
เอาเด้อ ส่งต่อครับส่งต่อไปทีมงานด้านล่างครับผมครับ นี่ครับผม สวยๆครับสวยๆยังเหลืออีก2ชั้นครับ
เดี๋ยวหาเลขก่อนครับ <laughs> โอ้ชันนี่เต็มเปี้ยเลย
โห
โอกาส
ยอด
เขาบอกว่าไง
ได้กินตัวอ่อนต่อกันอีกแล้ว
อันนี้เนี่ย
ร้องไง
มีดมันสั่นผลเนาะนะมีดยาวๆเนาะ จะได้สอดไปนู่นรวดเดียวเลยเนาะ เอานะไม่ตกนะ
โอ้ยอันตกอันเดียวเหรอพี่
เอ้ยตัวแม่ยังไม่เมาเลยตัวแม่ยังไม่เมาเลยนั่นนะ
เดี๋ยวก็อะไรอย่าเพิ่งลงเถอะ
เราจะไปไหนแล้ว
ตัวแม่ยังไม่เมาเลย
มันตัวอ่อน
เอ๊ะ
จริงเปล่ามันใช่ไหม
มันตัวอ่อนบอกว่า
มันเพิ่งแปลงร่างไอ้เหี้ย
มันตัวอ่อน
เฮ้ยไม่รู้ อะไรมันบินเข้ามาไก่เอาจริงไก่กระพุงอ่ะ
เออนั่นน่ะ
มันตัวอ่อน
นี่บินมา
จะบ้าแล้วอ่อนอะไรเรา
โฉบมันอยู่เลยนี่
ทืบตัวทืบ
อ่อนอะไรเรามันบินได้มันอ่อนอะไรเรา
พี่หนีไปไหนเรา
เอา
นี่ไม่คงวิธีนี่
โอ้โหเออนั่นไงบินมาจนแหม จะชนตัวเราอยู่เลย
เดี๋ยวทำไมเป็นคนเก่ง
เออ อ่อนบ้าเลยเหรอ
ปีศาจอะไรมันเข้ามาเลย
ไหนวะ
ไปอีกแล้ว
ไหนวะ
โอ้ยมีติว่าช่างดีมีบูธอะไรเลยนี่
นี่ปล่อยเรา
อ่อนบ้าอะไรเนาะปันปอนนู่นน่ะปันปอน โอ้โหวางของนี่ก่อนวาง โอ้ดู
นะ
เอาเฮ้ยปันปอน
ไหน
ขาไปเลย วาง
กูบอกนี้แล้ว
เป็นปั๊บไปทางเกียร์เลยแหละ
โอ้ยฉุกเฉิน
วันนี้กู มึงปั๊บใส่ดาบกูเลยดิเมื่อกี้
ไปนาเกียร์แล้ว
ดีนะกูลมแรง บอกเออไอ้เชี่ย
นี่เลย
เสียงมันจากไหนวะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอเคโอ้ย ฉุกเฉินอ่ะ
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่ก็โอ้ย จริงพี่มันมีตัวบินจริงไง
โอเคก็ขาพัดไก่แล้วตีเลยไหมนี่
เออนั่นน่ะก็ขาเลยน่ะ ตีพิษอีกตีพิษอีก เอ้ยมันเกาะขาเลยอะแต่มันไม่ต่อยใช่ไหม
มันกำลังมึนอยู่
มือก็ไม่มีเนาะ
เบรกเสร็จนี้ที่จะกิน
พัดปอน
เอาไอ้โดน
เอาพัดปอนโอ้ยมันจะ
ไอ้เหี้ย เมียไม่การจะวัดขาตัวเองหมดละ
โอ้เฮ้ยอะไรเราโอ้
ออก
เย็บเย็บกระทืบเลย
ไปอีกแล้วพี่เอ้ย
ไหน
ไปอีกแล้ว
หัว
ยังไม่หมดเฮ้ยนี่
หัวผม
โดดจนได้เลยผมอ่ะนี่ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันจะปานี่
มาหามึงไอ้ทิพย์
ขาไก่หัว
โอ้ คลิปนี้คำหยาบเพียบโอ้ย เฮ้ย
ตัวสัตว์เถอะ มึงมากูฟันนะเว้ย
มี
เฮ้ย
หากู
ไอ้ปอนจะตะปัดมาดิ
ฟันนะมึง อย่ามาแล้วกูแทงนะ
ไม่ปล่อยไหนวะ
มา
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่กู
มีด
โดนจนได้แล้ว
ไอ้กูจับเองนี่หว่า นางพญานางพญานางพญา
จริงเหรอปล่อยไปงั้นปล่อยไป
ใช่ไหมนะมาดูก่อน
นางพญา
ไม่รู้แล้วใครจะดูเป็นเนาะ
ใช่ใช่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวยาว
อุ้ย
ผมดูดิ
มันก็เท่ากันหมดนั่นละ
หญิง
มันสงบเลยใช่ไหม
ปล่อยได้เหล่าไก่หน่อยให้ไก่กิน
จริงๆนางพญาหญิง
ตามจริงพี่
ครับ
จะได้ปล่อยมันไป
ตัวนั้นตัวน้อยๆนิดเดียว
อ๋อจริงเหรอพี่
แต่กินตัวหน่อย
ไม่ผมว่ามันเท่ากัน
มันข้อไว้มันข้อไว้ของมันข้อไว้
เออใช่ไหม นั่นไงนั่นไงกระปุกพริกเกลือ
โอ้ย อะไรวะ
เดี๋ยวโอเคนางพญาใช่ไหมหาอะไรครอบเอาโคกไหมโคกไหม เอาโคกก่อนนะโคก โอเคโคกครอบไปก่อนครับ
ยังมีรุ่นอีกดิ
ปล่อยมันไปทำรังที่อื่นครับผม
ยังมีรุ่นอีก
โอ้ตื่นเต้นเชียว พี่น้องเหลืออีกชั้นหนึ่งใช่ไหม
ยังมีรุ่นอีกว่ะ
ยังมีอีกเลยไหม
รุ่นจีพีวิ่งใช่ไหม
ว่ายังเหลือตัวแม่ใช่ไหม
ยังไม่ถึงเลยนะ นี่ รถนี่
โอ้ยนี่ตัวอ่อน
อาจารย์มา
เอาเอาจับ
เฮ้ยเสียงเงี้ยเงี้ยกันไหน
ยังมีรุ่นอยู่
นี่
เอ้า
โอ้ดูเสียงด้วยเสียงจัดเต็มด้วย เสียงจัดเต็มแบบเหมือนไม่เมาอะไรเลยนะ
นี่ดูนี่
มันจะบินเขานะ
ยังเอาไว้ในไลน์นี่
แหมบินชนตีนเลยชิบหาย
ออกไปแล้วแหละ
เอาพิษอีกโอ้พิษอีก
ออกไปแล้วต้องออก พอคืออะไรพอ
โอ้ โอเคเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม
ขอให้มีฐานะแค่นั้นแหละ
ครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูผลงานรวมครับ นี่นะครับผลงานรวมกับผมกำลังนั่งแกะกันครับ
เจ๊เลยเลยครับไหนตั้งกระทะเลย
เนาะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
หลำเลยเองเลย
ไหน
น้ำปลาน้ำปลา
ไหนมันอยู่ก็ครัวไหนไหนมันอยู่ก็ครัวก็
มันอยู่ถ้าครัวกับหลำถ้าครัว
ลำก็ครัวเลยนะครับนี่ครับผม
เอา
เอาละพี่น้อง
ขวานปลานี่
ถึงเวลาทำเมนูครับผมครับ
ขวานน้ำปลานี่พอ
ขวดน้ำปลาเหมือนเดิมครับผมทำง่ายดีเพราะว่าอย่างอื่นไม่มีเลยครับใจจริงก็อยากกินอย่างอื่นอยู่ อยากกินผัดเผ็ดน่ะแต่ไม่มีเครื่องไม่มีพริกแกง
นี่เดี๋ยวจานนั่นเดี๋ยวพัดเพชร
โอ้
อะไรนะ
แตก
มีมืด ผัดเผ็ด คือผีแกง
รังมันก็อยู่ตรงนั้นพี่น้องเอ้ยนี่
ไม่ธรรมดา
ถอดกินก็ลังมาเลยนะ
ไม่ตรงเลย
หมาเขายังไม่พิษเหรอวะ
หัวกินก็ลังเลยครับ
ต้องดูขาดไหน เงินหอมใส่ของกระทะ เห็นไหม ใช่ป่ะ
ตามดมกลิ่นเลยนี่ เราเห็นเป็นตีนอยู่ก่อน
เสร็จแล้วครับ ต่อคั่วน้ำปลาครับผม เป็นไงพันไก่
เค็มดี
อืม
เค็มดี เหมือนเดิม ฝีมือปองปอนพันปอน
ผม
อร่อยอยู่
ลาพี่น้องเลยเนาะก็
เนาะ โอเคครับเดี๋ยวกินต่อกันก่อน เจอกันคลิปหน้าเนาะ
ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ทีมงานทุกคนครับสวัสดีครับ